ขอบคุณไปยังครอบครัวบุตรคุณด้วยนะครับผมผู้ใหญ่ใจดีจากแดนไกลนะครับ อันนี้เข่งหนึ่งจะมีสิบห้า ลูกนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเราจะทำการป้อนทั้งหมด หกสิบ ลูกครับผมขอบคุณคุณแม่ ครอบครัวบุตรคุณนะครับที่ได้โชคจาก ตาอ้วนสีดอคำแสนกันด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับ อ่าทำงานกันเร็วทำงานกันเร็ว ทำงานก่อนย่อสวย อ่ะย่อสวยๆยกขาสูงเก่งเก่งเก่ง โอเค อ่ะรอบแรกไปก่อนครับผม อ่ะ อ่ะอุ้ยจัดเต็ม ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆนะครับผมที่เมตตานะครับ อันนี้จะเป็นบางส่วนนะครับผมนะครับเพราะฉะนั้นเราจะทยอยป้อนกันไปป้อนกันไปนะครับ วันนี้ก็มาตั้งแต่ ก่อนเที่ยงเลยนะครับ เพราะว่ามาจัดทำออเดอร์หลายสิ่งหลายอย่างเลยนะครับขอบคุณมากๆครับผมครอบครัวบุตรคุณนะครับที่เมตตาร่วมป้อนอาหารหรือว่าร่วมสมทบทุนนะครับกับโครงการนี้เห็นบอกว่าได้โชคจากพ่อพ่อใหญ่หรือว่าตาอ้วนสีดอคำแสนนั่นเองนะครับขอบคุณมากๆครับผม เราก็จะทำการป้อนไปทีละนิดทีละนิดนะครับ